เล่าข่าวรายวันรู้ทันทุกเหตุการณ์อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้สินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า จากทางธนาคารออมสินยังเปิดให้บริการอยู่นะครับโดยเราสามารถยื่นขอสินเชื่อได้นะครับจนถึงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ โดยการสมัครผ่าน mobile application ของธนาคารออมสินนั่นก็คือแอป MyMo นั่นเองนะครับโดยสินเชื่อสู้ภัยโควิดตัวนี้นะครับจะให้วงเงินกู้ทั้งหมด หนึ่งหมื่น บาทนะครับโดยไม่นับรวมกับวงเงินสินเชื่อรายย่อยประเภทอื่นๆนะครับคืออันอื่นจะมีเท่าไหร่ไม่รู้ อันนี้ให้ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อคนนะครับและระยะเวลาในการชำระเงินคืนเนี่ยครับจะชำระเงินได้นานสูงสุด สอง ปีหรือว่า ยี่สิบสี่ งวดครับโดยจุดเด่นสำคัญของเขานะครับนั่นก็คือในช่วง หก เดือนแรกหลังจากที่เราได้สินเชื่อไปแล้วครับเราไม่ต้องจ่ายทั้งเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยเลยนะครับเรียกได้ว่าช่วยเพิ่มสภาพคล่องให้กับเราในช่วงวิกฤตแบบนี้เลยนะครับและอีกเรื่องที่สำคัญเหมือนกันครับคือเรื่องอัตราดอกเบี้ยครับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยคิดแบบคงที่ครับร้อยละ ศูนย์จุดสามห้า ต่อเดือนนะครับซึ่งสินเชื่อสู้ภัยโควิดนี้นะครับไม่ต้องมีหลักทรัพย์หรือบุคคลมาค้ำประกันนะครับค่าธรรมเนียมต่างๆก็ฟรีให้หมดเลยนะดังนั้นนะครับสำหรับคนที่ได้รับผลกระทบทางด้านรายได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำหรือว่าเป็นเจ้าของกิจการฟรีแลนซ์ก็ตามครับ